กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้
Thailand Game Show ขอเสนอ 5 อันดับเกม Action โคตรดีตลอดกาล
ก็ได้มาบริการพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ
ต้องเรียนให้มันจบเดี๋ยวมันค้าง <laughs> เกมแรก Max payne จะขอพูดถึงเป็นหลักก็คือภาคแรกนะครับ ที่ช่วยเบิกทางให้ระบบ slow motion ฮิตเป็นเทน้ำเทท่าในวงการเกม ที่ทำให้พูดได้เต็มปากเลยว่า หากไม่มี Max payne ในวันนั้น ก็คงไม่ได้เห็นระบบ Bullet Time อย่างทุกวันนี้ โดยจุดที่ไม่ควรจะมองข้าม Max payne เกมที่มีอายุ 20 ปีเขาให้แล้ว ก็คือฉาก Action ในเกมที่ทั้งสนุกและท้าทายทำให้ผู้เล่นต้องงัดทุกกลยุทธ์ slow motion ออกมาใช้ที่สำคัญเอฟเฟกต์ฝุ่นละอองข้าวของพังกระจุยในเกมนี้ก็ยังจัดเต็มไม่แพ้หนังของเฮียจอห์นวูทำให้เวลายิงกันสนั่นแต่ละที ฉาก Action ในเกมจะดูเวอร์วังอลังการมาก อีกทั้งสไตล์อันโดดเด่นของ Max Payne ภาคแรกทำให้มันเป็นเกม Action ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งในแง่ของฉากหลังของเกมที่เป็นนครนิวยอร์กแบบ film noir เรื่องราวของนายตำรวจจิตตกที่ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ตัวเอง ด้วยการล้างบางแก๊งอาชญากร อะไรนะ <laughs> และฉาก cutscene ที่เล่าเรื่องในรูปแบบ graphic novel ทั้งหมดทั้งมวลองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ตัวเกมเหมือนกับหนังตำรวจฮ่องกงที่ราวกับให้คุณ ได้สวมบทบาทเป็นโจเหวินฟ้ายังไงอย่างนั้น จริงอยู่ที่ Max Payne 2 ของ Rockstar มีเนื้อเรื่องและระบบยิงปืนที่ได้รับการพัฒนาจนดีกว่าภาคแรก แต่ถ้าเทียบกันในแง่สไตล์เกมและผลกระทบที่มีต่อวงการ ก็ต้องบอกว่า Max Payne ภาคแรกจาก Remedy นั้นโดดเด่นจนอยากแนะนำให้เล่นกันมากกว่า หากอยากลิ้มรสระบบ slow motion ของแท้และดั้งเดิมที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง นี่คือเกม Action ที่ไม่ควรพลาด เกมที่ 2 Uncharted 4 A Thief's End ชื่อของซีรีส์ Uncharted ทุกภาคเป็นจุดขายของเครื่องเกม Playstation อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม Uncharted ทุกภาคก็มักจะมีจุดเด่นเป็น gameplay ที่สนุกสะใจ พร้อมด้วยฉากหลังที่สวยงามอลังการจนคุณต้องอ้าปากค้าง ตัวละครทุกตัวก็มีความโดดเด่นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพระเอกนาธานเดรกที่ยังกวนแบบเปิ่นๆไม่เปลี่ยน พี่ชายอย่างแซมเดรกที่เกือบจะแย่งบทเด่นของพระเอกไปซะแล้ว ในขณะที่ฝั่งตัวร้ายอย่างนาดีนรอสและเลฟแอดเลอร์ต่างก็มีแรงจูงใจของตัวเองที่น่าสนใจ แม้แต่ตัวละครเสริมอย่างซัลลี่และนางเอกอย่างเอลีนาก็มีช่วงได้เฉิดฉายจากบทบาทดราม่าในภาคนี้ ส่วน part ของ gameplay นี่คือภาคที่ปรุงแต่งส่วนผสมของเกมประจนภัยออกมาได้อย่างกลมกล่อม ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีของเครื่อง Playstation 4 ทำให้พวกเขาสามารถส่งมอบฉาก Action ผจญภัยให้ออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการที่สุด ด้วยภาพกราฟิกสวยงามสมจริง และที่สำคัญคือพวกเขาเชี่ยวชาญจนรู้จักการวางจังหวะจะโคนการดำเนินเนื้อเรื่องให้ดีขึ้นอย่างที่สุดทำให้เกมนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าทุกภาค และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฉาก Action แต่ละ sequence ที่ทำเอาหนัง Action ฮอลลีวูดทั่วไปอายม้วนตัวกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะฉากขับรถไล่ล่าที่มาดากัสการ์ตอนกลางเรื่องที่ทำออกมาทั้งมัน ทั้งลุ้น ทั้งเสียวเอ้ย Uncharted 4 A Thief's End คือบทสรุปส่งท้ายของนาธานเดรกที่น่าประทับใจ ตอบโจทย์แฟนซีรีส์ได้อย่างเต็มที่ และแม้จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็สามารถสนุกไปกับเกมนี้ได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน นี่คือเกม Action ผจญภัยที่ดีที่สุด เท่าที่จะหาได้อย่างไร้ข้อกังขา เกมที่ 3 Batman Arkham City สิ่งที่ทำให้อัศวินรัตติกาลเกมนี้น่าเกรงขามที่สุด คือการที่มันแสดงให้เห็นว่าเกม Open World ที่ดี ไม่จำเป็นต้องมีขนาดแผนที่ที่กว้างใหญ่มโหฬารแต่แค่ต้องมีความน่าสนใจ มีรายละเอียดปลีกย่อย และมีมิติการเข้าถึงในแต่ละพื้นที่ Batman Arkham City ได้มอบประสบการณ์สวมบทบาทเป็นอัศวินรัตติกาลในนครก็อตแทมอย่างสมบูรณ์ ทั้งการลอบเร้นเก็บพวกโจรกระจอกทั้งหลายจากมุมลับตา การออกลีลาต่อสู้ประชิดตัวสุดเท่พร้อมกับระบบการเล่นที่ง่ายแต่ลุ่มลึกเหมือนการออกหมัดออกมวยเป็นเรื่องง่ายของเฮียแบทรวมไปถึงการใช้ gadget ต่างๆ ในการแก้ไขปริศนาและปราบแผนวายร้ายให้ได้ภายในเวลาหนึ่งคืน แน่นอนว่าคุณยังจะได้เจอวายร้ายตัวหลักของ Batman ในเกมนี้อย่างครบถ้วน ไล่ตั้งแต่โจ๊กเกอร์ ทูเฟส มิสเตอร์ฟรีซ แม้แต่คาเลนด้าแมนก็ยังมี นึกถึงวายร้ายหน้าไหน เดี๋ยวคุณได้ไปจ๊ะเอ๋แน่นอน งานดีไซน์เมืองก็อตแทมในเกมนี้ยังได้รับการออกแบบให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเส้นเรื่อง ทั้งยังมีขนาดของแผนที่แบบพอดีคำ ไม่ได้ใหญ่จนล้นแบบเกม Open World ทั่วไป โดยฉากต่างๆในเมือง Arkham City จะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งผู้เล่นก็จะได้รับการไกด์ให้ไปอยู่ถูกที่ถูกทางเสมอ สามารถเสพเนื้อเรื่องในเกมแบบต่อไปได้แบบไม่ขาดตอน แต่ในขณะเดียวกันผู้เล่นก็ยังมีอิสระในการออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ ระหว่างทางได้ตามใจ งานดีไซน์โลกของเกมแบบนี้ส่งผลให้ผู้เล่นอินกับเนื้อเรื่องในเกมแนว Open World ได้แบบไม่เสียอรรถรส ซึ่งเกมแนว Open World ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตกม้าตายกันเป็นแถบๆ ขนาด Arkham Knight เกมภาคต่อของซีรีส์นี้ยังติดปัญหานี้เลยคิดดูแล้วกัน อีกจุดที่เป็นดั่งน้ำจิ้มรสเลิศก็คือเนื้อเรื่องของ Arkham City ที่ทำให้ Gamer ได้เห็นรูปแบบความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่าง Batman และโจ๊กเกอร์คู่ปรับตลอดกาลที่เหมือนน้ำกับน้ำมัน แต่ต่างคนต่างก็มีบทบาทที่มีผลกับเส้นทางชีวิตของอีกฝ่าย ได้เสพเรื่องราวอีกบทหนึ่งของอัศวินรัตติกาลที่สนุกกระแทกใจที่สุด รับรองว่าแฟนๆ Batman ได้ฟินจนน้ำตาเล็ดกันแน่นอน เกมที่ 4 The Legend of Zelda Breath of the Wild หากกำลังหาเหตุผลเพื่อซื้อ Nintendo Switch อยู่ บอกเลยว่าแค่ซื้อมาเพื่อใช้เล่นเกมนี้เกมเดียว ก็เป็นข้ออ้างที่ดีเกินพอแล้วล่ะ กับ The Legend of Zelda Breath of the Wild ที่เป็นหนังเกม Open World ที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับ Batman Arkham City ในขณะที่อีกเกมเลือกที่จะวางเหตุการณ์สำคัญตามเนื้อเรื่องให้คอยกำกับจังหวะการเล่นในโลกเปิดกว้าง แต่ Breath of the Wild กลับเลือกที่จะปล่อยมือผู้เล่น และให้เราเป็นผู้กำหนดจังหวะเกมด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ความเหนือชั้นของ Breath of the Wild คือการดีไซน์โลกเกมให้เปิดอิสระแก่ผู้เล่น โดยไม่มีการเอากำแพงเลเวลของตัวละคร ประตูปิดตาย หรือศัตรูที่ปราบไม่ได้ตัวใดมาขวางทางเรา แต่คำถามสำคัญข้อเดียวคือคุณมีไหวพริบและฝีมือเพียงพอที่จะเคลียร์เกมไหวหรือยัง หากคุณหาญกล้าพอก็สามารถวิ่งรี่ไปหาบอสใหญ่แล้วซัดกันให้รู้เรื่องไปเลยก็ได้ไม่มีใครว่า แต่ถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วค่อยๆออกสำรวจโลกไฮรู เกมก็จะค่อยๆ มอบของสำหรับช่วยเหลือให้คุณผ่านด่านมาทีละอย่าง 2 อย่าง เช่นเครื่องยกของแบบไร้แรงโน้มถ่วง ลูกระเบิด หรือว่าธนู แค่ต้องคิดให้ออกว่าจะใช้อุปกรณ์พวกนี้กับระบบฟิสิกส์ในเกมยังไงให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งเกมก็ไม่ได้กำหนดให้คุณต้องทำแค่วิธีใดวิธีหนึ่ง นอกจากนี้ Breath of the Wild ยังมาพร้อมกับงานศิลป์ที่สวยงามสบายตา แม้จะดูเรียบง่าย แต่ก็มีความโดดเด่นไม่ซ้ำใครในตัว ส่วน AI ของศัตรูแต่ละตัวยังได้รับการออกแบบให้มีพฤติกรรมในโลกที่แตกต่างกันออกไป และยังมีวิธีการรับมือกับผู้เล่นแตกต่างตามบุคลิกของตัวเองอีกด้วย จุดนี้ช่วยให้ดินแดนไฮรูดูมีชีวิตชีวาประหนึ่งเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง เมื่อบวกกับการที่เกมเป็นเหมือนลูกผสมระหว่างเกมแนว sandbox และ Open World เข้าด้วยกันก็ส่งผลให้มันเป็นเกมที่ให้อิสระเปิดกว้างแก่ผู้เล่นอย่างเต็มที่ที่สุด เท่าที่จะหาได้แล้วในเกมแนว Action โดยมีใจความสำคัญคือการเปิดให้คุณได้เล่นเกม ด้วยตัวเองในแบบที่อยากเล่นอย่างแท้จริง เกมที่ 5 God of War นี่คือสุดยอดเกม Action ผจญภัยที่ลงตัวในทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาพกราฟิกและงานศิลป์ชั้นเลิศ เนื้อเรื่องที่เข้มข้นกินใจ และที่สำคัญคือระบบ gameplay การต่อสู้ที่แน่นปึก ทั้งเล่นสนุก ทั้งท้าทายจนไม่รู้ว่าจะไปหักคะแนนจากจุดไหนดี ถ้าจะให้พูดแบบโหลๆหน่อยก็คือเกมนี้มีดีในทุกด้าน ตอบโจทย์ Gamer ได้ทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นคนเล่นเกมสายเสพเนื้อเรื่อง ชอบระบบ gameplay มันหยดติ๋ง หรือ Gamer ที่ชอบการประจนภัยในแดนแฟนตาซีสวยสดเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ ข้อนี้เป็นจุดที่หายากมากในเกมแนว Action ส่วนใหญ่ที่มักจะตกม้าตายเพราะ gameplay ไม่ลุ่มลึก หรือไม่ก็เนื้อเรื่องอ่อนปวกเปียก แต่ Action ในเกมนี้กลับสนุกสะใจด้วยระบบการต่อสู้ที่แน่นปึก แม้จะท้าทายได้ใจ แต่ก็แฟร์กับผู้เล่นมากๆ หากคุณคุ้นเคยกับระบบเกมเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะศัตรูโหดแค่ไหน คุณก็สามารถรับมือได้ ทั้งยังมีระบบอัพเลเวลเกมแบบ RPG เต็มรูปแบบมาด้วย ซึ่งมันส่งผลกับเกมการเล่นจากการมอบท่วงท่าหรือเทคนิคการต่อสู้ใหม่ๆให้แก่ผู้เล่น โดยที่ไม่ทำให้เกมเสียความสมดุลไปแต่อย่างใด ในด้านงานออกแบบฉากในเกมที่นอกจากจะดูสวยงามตระการตาเหมือนพาเราไปเที่ยวประเทศนอร์เวย์ เส้นทางในฉากยังเปิดให้ผู้เล่นแวะตรงนั้นตรงนี้ได้เรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้กว้างจนทำให้ผู้เล่นรู้สึกเคว้ง แต่ยิ่งคุณเล่นเกมนี้ไปไกลแค่ไหน คุณก็จะยิ่งได้รับพลังหรืออุปกรณ์ใหม่ๆ ให้ย้อนกลับมาปลดล็อกทางเก่าเพื่อเก็บไอเทมใหม่ได้มากขึ้น ช่วยให้การวิ่งสำรวจตามพื้นที่ต่างๆ ไม่น่าเบื่อ ส่วนเนื้อเรื่องที่ยาวกว่า 20 ชั่วโมงก็ตีความปกรณัมเทพไวกิ้งใหม่ทั้งหมด โดยใช้ความแฟนตาซีอลังการเป็นฉากหน้า แต่ใจความสำคัญของเส้นเรื่องที่แท้จริง อยู่ที่การสานความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกตระกูลเครโทสอันลึกซึ้งกินใจทำให้ผู้เล่นติดตามเนื้อเรื่องได้ง่าย และยังอินกับเหตุการณ์ในเรื่องไปพร้อมกับตัวละครอีกด้วย นี่คือเกมที่เกิดขึ้นจากการกลั่นประสบการณ์การพัฒนาเกม Action ทั้งหมดที่ทีม Santa Monica Studio สั่งสมมาจากซีรีส์เทพสงคราม บทเรียนทั้งหมดในช่วงระยะเวลา 13 ปีทำให้พวกเขาสามารถสร้างเกม Action ที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์ที่สุดออกมาได้ในเกมนี้ และนี่ก็คือ 5 อันดับเกม Action โคตรดีตลอดกาลจาก Thailand Game Show ซึ่งนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพวกเราเท่านั้นนะครับ หากไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครมีเกม Action ที่อยากจะนำเสนอก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย หรือใครที่อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็บอกได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ